แล้วเกิดเนี่ยคือชาติเนี่ย นะ คือความยาวนานคือความงอกของเมล็ดพืชหรือความที่จิตผูกติดกับอารมณ์ไป มันก็จะสั้นลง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  น้อยลงหมดไปหมดไปเรื่อยๆจนกระทั่งโยมสามารถละอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้หมดไป หมดไปตรงนี้ผลที่โยมได้คืออะไร อันตราปรินิพพายี โยมได้อริยบุคคลประเภทอันตราปรินิพพายี นะ คือเราจะปรินิพพาน แต่ปรินิพพานหลังกายแตกทำลาย ซึ่งตรงนี้เป็นความชัดเจนที่ทุกคนสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองเป็นปัจจตัง นะ จิตโยมเนี่ยหลุดจากกายไปเนี่ยนั่งรู้ลมหายใจหลุดปุ๊บไปเนี่ย คิดนานไหม อืมหรือไม่นาน หรือเร็วดุจกระพริบตาหลุดไปแล้วปุ๊บกระพริบตาเดียวหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้ว หรือเปรียบเหมือนหยดน้ำที่หยดลงไปในกระทะร้อนๆฟับหาย นี่เป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ถ้าเรามีอาการอย่างเงี้ยตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เจ้าตัวรู้ไหม เจ้าตัวต้องรู้ นะ เจ้าตัวจะรู้ว่าจิตหลุดไปปุ๊บเนี่ยดับเลยหลุดไปปุ๊บดับเลย หลุดไปปุ๊บแล้วเพลินยังรู้เลย เพลินจนหลับจนอะไร ก็ยังรู้เลยใช่ไหม ตื่นมาอ๋อหลับไปแล้วนี่นั่งไปเพลินอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นนี่คือคือมาตรวัดเครื่องวัดเกณฑ์วัดที่ พระศาสดาทรงตรัสเอาไว้ที่มันเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน โดยไม่ต้องไปอาศัย ปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณเจโตปริยญาณมานั่งกำหนดรู้จิตคนนี้เป็นยังไง นะ อาศัยความเชื่อเข้าไป ตัวเองรู้ไม่ได้ด้วยตนเอง ดังนั้นการละสังโยชน์แบบนี้เป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนได้ ดังนั้นตรงนี้ ก็คือสังโยชน์ นะ เครื่องผูก ที่สร้างการเกิดขึ้นมานะ